นี่คือภาพครอบครัวผมครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออิมาดี และผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ผมเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคบังซานมาเลเซียครับ ผมชอบเรียนภาษา และตอนนี้ผมกำลังเรียนภาษาไทย ตอนนี้ผมจะแนะนำครอบครัวผมทีละคน คุณพ่อผมอายุ ห้าสิบสาม ปีครับ ท่านไม่ทำงานเพราะท่านเก็บเกี่ยวแล้ว ตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่บ้านกับคุณแม่ คุณพ่อชอบสัตว์และท่านมีแมวสีเทา สีเทาครับ คุณพ่อมีเหล้าไข่และท่านจะไปที่นั่นทุกวันครับ คุณพ่อก็ชอบปลูกต้นไม้ เรามีต้นเงาะ มะม่วง และมะละกอ ปกติคุณพ่อจะให้ผลไม้กับเพื่อนบ้านและเพื่อนเรา คุณแม่อายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ และท่านเป็นแม่บ้านครับ ท่านจะทำอาหารให้เราทุกวัน ท่านก็สะอาดบ้านและซักผ้าด้วย ท่านชอบถักและปลูกต้นไม้เหมือนกับคุณพ่อผมครับ คุณแม่ถักทุกวัน ท่านปลูกดอกไม้มากๆเพราะท่านชอบมัน ผมมีน้องสาวสองคนและผมเป็นคนโตครับ น้องสาวคนแรกผมอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ เขาเป็นครูและเขาเพิ่งเริ่มสอนในเดือนนี้ครับ น้องสาวผมนี้ใส่แก้วเพราะสายตาไม่ดีครับ น้องสาวที่สองผมอายุ สิบเจ็ด ปีครับ เขาชอบเล่นโทรศัพท์และเขาใช้เวลาเล่นโทรศัพท์นานมากครับ เขากำลังเรียนที่โรงเรียนในละแวกเราครับ